สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับในส่วนของตัว แอร์การ์ด สี่จี นะครับ ZTE รุ่น เอ็ม เอฟ เจ็ดสิบเก้า ยู นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ตัว แอร์การ์ด ZTE รุ่น เอ็ม เอฟ เจ็ดสิบเก้า ยู ตัวนี้นะครับ จะเป็นที่นิยมมากนะครับในประเทศไทยนะครับ จึงมีลูกค้าหลายท่านนะครับ อยากให้ทางร้านครับ รีวิวในส่วนของตัว แอร์การ์ด ตัวนี้นะครับว่า มีข้อดีอย่างไรนะครับ มีจุดเด่นอย่างไร แล้วก็มีความแตกต่างกับ แอร์การ์ด No Name ยังไงนะครับ อ่า ทำไมถึงมีราคาสูงกว่าตัว แอร์การ์ด ที่เป็น No Name ค่อนข้างพอสมควรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ตัว แอร์การ์ด รุ่นนี้นะครับ ที่ทางร้านจัดจำหน่ายอยู่นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัวกล่องแพ็กเกจแบบนี้นะครับ ในกล่องแพ็กเกจก็จะมีตัว แอร์การ์ด หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ จุดเด่นของ แอร์การ์ด รุ่นนี้นะครับ ก็คือจะรองรับในส่วนของ สี่จี สามจี แล้วก็ สองจี นะครับ ส่วนของ สี่จี นะครับ จะรองรับดาวน์โหลดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกนะครับผม รองรับอัปโหลดอยู่ที่ ห้าสิบ เมกนะครับ ในส่วนของ สามจี จะรองรับดาวน์โหลดอยู่ที่ สี่สิบสอง เมกนะครับ รองรับอัปโหลดอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดหก เมกนะครับผม รองรับการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi สูงสุดได้ทั้งหมด สิบ เครื่องนะครับผม มีช่องต่อเสาอากาศนะครับ สอง ช่องนะครับผม ตัวนี้ลูกค้าสามารถเข้าไป manage ในส่วนของชื่อ Wi-Fi รหัสผ่านได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็คือสามารถตั้งชื่อ Wi-Fi รหัสผ่านได้ตามที่ตัวเองต้องการนะครับผม หรือถ้าในกรณีที่ลูกค้าต้องการใช้งานชื่อ Wi-Fi รหัสผ่านอะไรนะครับ สามารถแจ้งให้ทางร้านตั้งค่าให้ได้นะครับ ก่อนจะส่งนะครับผม จุดเด่นของ แอร์การ์ด รุ่นนี้ก็คืออ่า ไม่หนึ่งนะครับ ก็คือมีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ ดูเดี๋ยวดูขนาดนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูขนาดนะครับ ประมาณนี้นี่ครับ พกพาสะดวกนะครับ เหมือนมีเราเตอร์ขนาดย่อมๆนะครับ หนึ่งตัวนะครับ ติดไปกับผู้พกพานะครับ แล้วก็การใช้งานก็ง่ายนะครับ เพียงแค่เสียบกับตัวอะแดปเตอร์ที่มีกำลังไฟประมาณ ห้า วี หนึ่ง เอ นะครับ ตัวนี้นะครับผม ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือรุ่นนี้จะเป็นสิ่งที่ยอดนิยมก็คือเวลาลูกค้าส่วนใหญ่ที่ซื้อตัว แอร์การ์ด ZTE เอ็ม เอฟ เจ็ดสิบเก้า ยู นะครับ มักจะซื้อตัวเสาอากาศที่มันเป็น ที เอส เก้า คู่กันไปด้วยนะครับ เวลาใช้งานในพื้นที่ห่างไกลนะครับ หรือว่าพื้นที่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ย ที่ห่างจากตัวเมืองนะครับ ก็ถ้ามีกรณีมีเสา ที เอส เก้า เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะช่วยในการรับส่งสัญญาณได้ดีขึ้นนะครับผม ถ้าเป็นในตัวเมืองเนี่ยก็ไม่จำเป็นก็ต้องใช้ก็ได้นะครับ เพราะว่าโดยปกติที่ผมทดลองใช้งานในตัวเมืองนะครับ ก็ทำงานได้ดีตามปกติเลยนะครับ ไม่ ไม่ ไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้ตัวเสาอากาศนะครับ ทีนี้เรามาถึงในจุดที่ว่าทำไมตัว แอร์การ์ด ที่มันเป็นแบรนด์เนมนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เจาะจงเฉพาะ ZTE นะครับ อันนี้จะหมายถึงรวมถึง ZTE ด้วย Huawei ด้วยอะไรแบบนี้ครับ ที่ทำ แอร์การ์ด ออกมาในส่วนของ แอร์การ์ด ที่ปล่อย WiFi ก็ดี หรือ แอร์การ์ด ทั่วไปก็ดีนะครับ แล้วทำไมถึงมีราคาแพงกว่าตัว แอร์การ์ด ที่มันเป็น No Name นะครับ ก่อนอื่นเลยอย่างแรกนะครับ สิ่งที่แตกต่างก็คือวัสดุนะครับ อันนี้แตกต่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวฮาร์ดแวร์ที่อยู่ภายในนะครับ ชิปประมวลผลที่อยู่ภายในนะครับ ตัวเฟิร์มแวร์เนี่ยส่วนใหญ่ผม ผมคิดว่ามันมีความใกล้เคียงกันค่อนข้างสูงนะครับ แต่ตัวที่แตกต่างเลยนะครับ ในด้านคุณภาพนะครับ ก็จะเป็นฮาร์ดแวร์นะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่าเวลาเราใช้งานตัว แอร์การ์ด ที่มันเป็น No Name นะครับ ใช้งานได้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมงเงี้ย ประมาณนี้ครับ สี่ ชั่วโมงเต็มที่ ก็จะมีอาการความร้อนนะครับ ของตัว แอร์การ์ด นะครับ ซึ่งตัว แอร์การ์ด ไม่สามารถควบคุมด้านความร้อนได้ ไม่สามารถระบายความร้อนได้อย่างเงี้ยครับผม แล้วก็ฮาร์ดแวร์มีคุณภาพต่ำอย่างเงี้ย ก็จะทำให้เกิดความไม่เสถียรกับตัว แอร์การ์ด นะครับ ความไม่เสถียรก็จะได้แก่มีอาการ restart บ่อยๆ Wi-Fi หายไปอะไรแบบนี้ครับผม ซึ่งสร้างความจุกจิกให้กับผู้ใช้งานเป็นอย่างมากนะครับ แต่ตัว แอร์การ์ด ที่เป็นแบรนด์เนมครับ ไม่ว่าจะเป็น Huawei ZTE นะครับ พวกนี้นะครับ เวลาใช้งานอ่ะ มันจะไม่มีอาการแบบนั้นนะครับ การใช้งานต่อเนื่อง สิบสอง ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะ ก็ยังทำงานได้เสถียรนะครับ ไม่ได้มีอาการแบบที่ แอร์การ์ด No Name เป็นนะครับ ดังนั้นสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยใช้งานนะครับ หรือผู้ที่ใช้งานอยู่แล้ว แล้วก็ประสบปัญหาว่าทำไมมันมีอาการดังกล่าวนะครับ ในการใช้งาน แอร์การ์ด ที่มันเป็น No Name ครับ อันนี้ก็คือคำตอบนะครับว่าตัวฮาร์ดแวร์ของอุปกรณ์ที่เราใช้งานอยู่นะครับ มันจะบอกว่าไม่ได้มาตรฐานมันก็ไม่ใช่ครับ เพราะว่ามาตรฐานของราคาประมาณนั้นมันก็จะได้ rate ประมาณนั้นนะครับดังนั้นถ้ายังไม่ได้เลือกซื้อหรือว่ามีประสบปัญหาอยู่นะครับ วิธีการแก้ที่ถูกต้องก็คือให้เลือกซื้ออุปกรณ์ที่มันมีมาตรฐานสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็นแบรนด์เนมอะไรเงี้ย Huawei ก็ได้ ZTE ก็ได้นะครับมันก็จะไม่เจอปัญหาดังกล่าวนะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นข้อแตกต่างนะครับ ว่าว่าทำไม แอร์การ์ด ที่มันเป็นตัวแบรนด์เนมมันถึงมีราคาสูงกว่านะครับ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจุดเด่นคร่าวๆนะครับ แล้วก็ความแตกต่างคร่าวๆที่ทางร้านนำเสนอนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจในส่วนของตัว แอร์การ์ด นะครับ ทางร้านเราจัดจำหน่ายแล้วก็มีรับประกันให้ด้วยนะครับ มีบริการตั้งค่าให้นะครับ ถ้าลูกค้าต้องการให้เราตั้งค่าให้ก็สามารถแจ้งได้นะครับ แล้วก็ตัว แอร์การ์ด ที่จัดจำหน่ายไปตัวนี้เป็นมือหนึ่งอ่าเรารับประกันให้อยู่ที่ สาม เดือนนะครับ จะมีไว้ประกันติดไปกับตัวเครื่องนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับตัว แอร์การ์ด ก็สามารถทักแชทได้นะครับอ่าหรือมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานอย่างเงี้ย หรืออขอคำแนะนำเกี่ยวกับการใช้งานก็สามารถสอบถามผ่านทางแชทได้นะครับ ครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ แอร์การ์ด ZTE เอ็ม เอฟ เจ็ดสิบเก้า ยู รุ่นนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ